ปกติแล้วละหุ่งเนี่ยจะขึ้นอยู่ตามริมถนนริมรั้วริมบึงต่างๆจะนำเอาละหุ่งมาทำน้ำหมักเพื่อที่จะป้องกันและกำจัดแมลงไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยต่างๆที่อยู่ตามพืชผักสวนครัวสำหรับวิธีการทำเราก็จะทุบผลละหุ่งแล้วเราก็ใส่ภาชนะเพื่อที่จะทำการหมักเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปเอาแค่พอท่วมพอนะครับให้เราเก็บเอาไว้ในที่ร่มไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝาเราหมักครบเจ็ดวันแล้วเราก็สามารถที่จะนำออกไปใช้งานได้ครับนี่ก็คือลักษณะของน้ำแช่ผลละหุ่งนะครับกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยไปผสมน้ำเปล่าในอัตราส่วนก็คือน้ำหมักไล่แมลงสูตรนี้นะครับห้าสิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรควรจะเป็นการฉีดพ่นไม่ต้องไปราดรถถ้าราดรถเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองลงไปในดินมากกว่าการใช้ป้องกันและกำจัดในระยะเริ่มต้นเนี่ยจะได้ผลดีดีกว่าที่เราปล่อยให้มีแมลงเยอะๆแล้วนำไปใช้งานสูตรน้ำหมักไล่และกำจัดแมลงจากละหุ่งรับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรไล่และกำจัดแมลงจากละหุ่งนะครับ ละหุ่งจะเป็นพืชขนาดเล็กนะครับเป็นสมุนไพรที่มีการใช้งานมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วซึ่งปกติแล้วละหุ่งเนี่ยจะขึ้นอยู่ตามริมถนนริมรั้วริมบึงต่างๆนะครับก็คือสามารถขึ้นได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นในเอเชียหรือต่างประเทศนะครับพวกอเมริกาใต้แอฟริกาก็มีแล้วก็มีการนำไปใช้งานอย่างหลากหลายซึ่งในประเทศไทยเรานะครับจะมีการนำเอาละหุ่งเนี่ยไปใช้ในเรื่องของสมุนไพรเพื่อที่จะรักษาโรคต่างๆรวมไปถึงการนำมาใช้ในเรื่องของการขับไล่การกำจัดแมลงต่างๆในการทำการเกษตรนะครับโดยในวันนี้เนี่ยเราจะนำเอาละหุ่งมาทำน้ำหมักเพื่อที่จะป้องกันและกำจัดแมลงสำหรับการทำการเกษตรของเราผลละหุ่งสดนะครับบริเวณเปลือกเขาเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งที่มันเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างพวกสัตว์ขนาดเล็กที่เป็นศัตรูของพืชผักสวนครัวเนี่ยก็คือถ้าโดนเข้าไปเนี่ยก็คือไม่ตายก็หนีนะครับตัวนี้เราจึงนำเอาประโยชน์ตัวนี้มาใช้งาน ประโยชน์ของน้ำหมักสูตรนี้นะครับคือเราสามารถที่จะใช้ป้องกันและกำจัดแมลงได้ไม่ว่าจะเป็นพวกเพลี้ยต่างๆที่อยู่ตามพืชผักสวนครัวนะครับอย่างพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งต่างๆเราก็สามารถที่จะใช้ได้หลักๆแล้วนะครับของการใช้น้ำหมักสูตรนี้นะครับเราจะใช้กับพืชผักสวนครัวเป็นส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพวกพริกพวกมะเขือพวกผักกาดผักคะน้าผักกวางตุ้งต่างๆก็คือผักที่เรารับประทานทั้งใบทั้งผลขนาดเล็กพวกมะเขือเทศก็ใช้ได้ซึ่งน้ำหมักไล่และกำจัดแมลงสูตรนี้นะครับจะเป็นการทำขึ้นมาเองเพื่อที่จะใช้ทดแทนสารเคมีต่างๆซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสารอินทรีย์ที่เราทำเองนะครับจะมีความปลอดภัยในการใช้งานแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรด้วย สำหรับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับเราก็จะมีละหุ่งเก็บมาครึ่งกิโลแล้วก็จะมีค้อนทุบแล้วก็จะมีหัวเชื้อจุลินทรีย์ก็จะมีภาชนะหมักสำหรับหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับถ้าเกิดไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็คือเราสามารถที่จะใช้น้ำเปล่าได้เลยแต่ถ้ามีอยู่แล้วนะครับให้เราใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์เพียงอย่างเดียวก็ได้ก็คือเราไม่ต้องเติมน้ำเปล่าเราใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์เป็นตัวหมักเลยเพราะว่าเราจะอาศัยประโยชน์จากหัวเชื้อจุลินทรีย์จากจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงพืชผักสวนครัวด้วยซึ่งถ้าเกิดไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับเราสามารถที่จะใช้น้ำเปล่าก็ได้หรือใช้เป็นจุลินทรีย์อย่างอื่นแทนก็ได้เป็นจุลินทรีย์เจ้าปวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยเราก็สามารถที่จะนำมาใช้งานได้ สำหรับวิธีการทำเราก็จะทุบผลละหุ่งทุบให้เปลือกแตกนะครับแล้วเราก็ใส่ภาชนะเพื่อที่จะทำการหมักนะครับตัวที่เราสาเหตุที่เราทุบให้เปลือกแตกเนี่ยเพื่อเป็นการเร่งเอาสารที่มีอยู่ในเปลือกของผลละหุ่งเพื่อจะนำไปใช้งานซึ่งผลของละหุ่งนะครับเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ผลอ่อนยันผลแก่เลยขอให้เป็นผลสดเปลือกยังสีเขียวอยู่
จากที่ทุบเสร็จ
หลังจากที่เราทุบเสร็จแล้วทุบให้เปลือกช้ำเปลือกแตกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเก็บใส่ภาชนะหมักนะครับ จากนั้นเราก็เติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปเอาแค่พอท่วมพอนะครับตัวนี้ หลังจากที่เราเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์เสร็จนะครับแล้วก็ปิดฝาปิดฝาให้สนิทเลยตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนวิธีการทำ กระบวนการของการหมักเนี่ยจะเกิดขึ้นให้เราเก็บเอาไว้ในที่ร่มนะครับอากาศถ่ายเทได้ดีไม่จำเป็นต้องมาเปิดฝานะครับเราหมักครบเจ็ดวันแล้วเราก็สามารถที่จะนำออกไปใช้งานได้นะครับตัวน้ำหมักสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมดส่วนกากที่เหลือเราก็ใช้เป็นวัสดุบำรุงดินหรือใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราจะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำไปผสมกับน้ำฉีดพ่นพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับเพื่อเป็นการไล่และกำจัดแมลงตัวนี้เราจะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยไปผสมน้ำเปล่านะครับในอัตราส่วนก็คือน้ำหมักไล่แมลงสูตรนี้นะครับห้าสิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรแนะนำว่าการใช้น้ำหมักสูตรนี้นะครับควรจะเป็นการฉีดพ่นไม่ต้องไปราดรดนะครับคือก็คือถ้าราดรดเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองลงไปในดินมากกว่าซึ่งโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดมีพวกแมลงศัตรูพืชรบกวนพืชผักต่างๆเราก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือเราจะใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งซึ่งการใช้เป็นการป้องกันและกำจัดในระยะเริ่มต้นเนี่ยจะได้ผลดีดีกว่าที่เราปล่อยให้มีแมลงเยอะๆแล้วนำไปใช้งานซึ่งเวลาที่เหมาะสมในการใช้งานก็คือเป็นช่วงที่มีอากาศเย็นน้ำหมักสูตรนี้นะครับเราจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะเน้นการใช้งานกับพืชผักสวนครัวเป็นพืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้รับประทานเองในครัวเรือนหรือจะใครที่ต้องการทำเป็นผักอินทรีย์ก็สามารถที่จะใช้น้ำหมักสูตรนี้ได้นะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะสีของน้ำแช่ผลละหุ่งนะครับเราจะใช้ในการฉีดพ่นเพื่อที่จะไล่แมลงไล่และกำจัดแมลงในพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับตัวนี้ลักษณะสีก็จะเป็นออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับแล้วก็จะขึ้นฝ้าขาวๆนิดนึง เราจะใช้น้ำแช่ผลละหุ่งห้าสิบซีซีผสมกับน้ำสิบลิตรนะครับไปฉีดพ่นฉีดพ่นเพื่อที่จะไล่และกำจัดแมลงแล้วเราก็จะเติมน้ำเติมน้ำลงไปอีกสิบลิตรนะครับ ปิดฝาแล้วก็เขย่านะครับเขย่าให้เข้ากัน ครับสำหรับการใช้งานนะครับเราก็จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มนะครับทั่วทั้งต้น ครับต้นนี้จะเป็นต้นส้มสายน้ำผึ้งเราก็จะฉีดพ่นเพื่อป้องกันและกำจัดพวกแมลงต่างๆนะครับพวกหนอนด้วย ต้นนี้เป็นมะนาวนะครับเราใช้เพื่อป้องกันและกำจัดแมลงต่างๆเพื่อที่จะไล่ด้วย เวลาฉีดพ่นเราก็พยายามฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านปลูกผักไว้รับประทานเองนะครับพวกพริกพวกมะเขือมะเขือเทศผักกาดผักกวางตุ้งผักคะน้านะครับบริเวณใกล้ๆสวนของท่านหรือท่านผ่านไปตามถนนหนทางท่านเห็นอาจจะเห็นต้นละหุ่งนะครับท่านสามารถที่จะนำเอามาทำเป็นน้ำหมักเพื่อที่จะไล่และกำจัดแมลงได้ซึ่งตัวนี้จะถือว่าเป็นสารอินทรีย์ที่เราทำขึ้นมาเองทำได้ง่ายๆแล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้งานเพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรวิธีการและขั้นตอนในการทำเนี่ยก็ง่ายแล้วก็ถ้าเกิดท่านไม่มีหัวเชื้อจุลินทรีย์หรือจุลินทรีย์ชนิดอื่นเลยท่านก็สามารถที่จะใช้น้ำเปล่านะครับใช้แค่น้ำเปล่าเพื่อที่จะแช่แล้วก็นำไปใช้งานได้ตัวนี้ทำได้ง่ายมากสูตรน้ำหมักไล่และกำจัดแมลงจากละหุ่งรับรองได้ผลแน่นอนครับ